สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ22วินอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาพี่น้อง ที่มาเล่นเกมอันบึ้งกือนะครับผมนะพญาบึ้งกือนะครับก็ขอใส่ที่เบ็ด120เลยละกันนะครับทุน 3,000 เนาะ มันก็เป็นเกม combo นะครับไปพันรอบยาวๆครับผมไปครับผม มันเป็นเกม combo นะครับลองใส่ bet 120ดูนะครับว่ามันสิไปรอดไหมนะครับผมนะ ในทุน 3,000 เนี่ยมันจะไปรอดไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้คงไม่รอดนะครับโอ้โห ลดไวมากครับผม ลดมากก็ได้มากครับผมไต่เคียงครับผมสวยงามนะครับเนาะ ลดมากก็ได้มากนะครับผมนะ ใส่เยอะก็ได้เยอะใส่น้อยก็ได้น้อยก็เต็มเคียงครับผมเน้นๆไปเลยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้นะครับลูกเขียงข้างมากระตืบครับผมกระตืบครับผมกระตืบครับผม <laughs> เอาเต็มเกียร์ครับผม เอาแล้วไงจังหวะนี้มาพูดไปหนึ่งทีนะครับผมนะมีเต็มเคียงวะโอ้ยเต็มเกียร์ครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยอันเดียวก็บ่ให้ข่อยเนาะสั่ง โอเครางวัลก็ตัว 3,100 ไปเลยนะครับผมนะมา 4,700 ไปแล้วครับพี่น้อง แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับเพราะบิดเราสูงนะครับผมนะ คราวเดียวซะแล้วครับผมหายเบิดในพริบตานะครับเนาะ <laughs> โอเคไปกันเรื่อยๆครับ เอาดูดข่อยรัวๆเลยบาด <laughs> ดูดข่อยคืนรัวๆเลยครับพี่น้องอีหยังวะ เอ๋มเชียว ปลุกพญาบึ้งกือตื่นจากบาดเลยนะ เอาลูกขิงข้างมากระตืบครับผมกระตืบครับผมกระตืบครับผม เอาบางทีก็เตะเยี่ยงไปหนึ่งทีนะครับเนาะโอ้ยบ่ได้ครับผม <laughs> เกมพญาบึ้งกือนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเกมคอมโบนะครับเนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยร้อนไหลนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผมสวย เอาลูกเขียงข้างมากระตืบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยลูกเขียงข้างมากระตืบกระตืบครับผมกระตืบครับผมกระตืบครับผมโอ้บอลนี้ก็เอ็มเขียงครับผมมาแล้วครับผมนำมาพูดอีกแล้วนะครับจังหวะนี้ ว่ายังไง ว้ายก็เอ็มเขียงครับผม มีต่อครับ สวยงามนะครับเนาะมาจังหวะนี้ ต้องเข่าแล้วต้องเข่าแล้ว ต้องเข่าแล้วต้องเข่าแล้วพญาบึ้งกือพญาบึ้งกือก็เอ็มเขียงครับผม อุ้ยอีกแค่หกมันบ่ให้ข่อยเมีย เอาได้มาอีก 2,900 เนาะครับเนาะ 7,000 ไปแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม <laughs> ขนาดยังไม่เข้าโบนัสเด้นี่พี่น้องโอ้ย ไปแล้วครับบาทที่นี่เริ่มเป็นจังหวะดูดแล้วนะครับผมนะ <laughs> แตกแล้วก็ต้องดูดคืนนะครับผมนะมันเป็นสเต็ปนะครับ ก็เต็มเกี่ยวกับสวยหมาตัวครับหวานเจี๊ยบอีกครับผม เอามีตัวก็กาบข้าวครับกาบข้าว <laughs> มาอีกครับพี่น้องเอ้ยก็ ไปอีกหนึ่งทีโอ้บนอาจจะรอดนะครับเอาได้ไปตัวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็บวกอยู่ด้วยครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นขี่ๆด้วยนะเอาลูกเขียงข้างมาครับผม เฮ้ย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 บางนี่เต็มหน้าได้ดิว้ายพี่น้องก็เต็มเกี่ยวกับผม 3,600 เน้นๆไปเลยนะครับเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับเป็นยังไง มาอีกครับ เอ๋เกี่ยวกับผมเอาแล้วไง เอ๋เกี่ยวกับผมไปแล้วอู้อีก2อันก็บ่ให้เนาะ บางนี่เมกาครับผม 4,500 ไปเลยนะครับเป็นยังไงครับผมลูกเขียงคากแตกนะครับ หรือไทยบ้านของเอื้อนว่าลูกออสนะครับผมนะ <laughs> ถ้าเป็นภาษาอีสานนะครับลูกออสก็แปลว่าหวกนะครับผม <laughs> สวยงามนะครับเนาะ ลูกหวกนะครับ <laughs> ภาษาอีสานวรรคำนะครับผมนะ โอ้ยยังไม่เข้าโบนัสเลยครับพี่น้องเอ้ย มันน่าจะเข้าโบนัสให้ข่อยได้แล้วป่ะนี้นะครับผม <laughs> ฮ้อนอีหลีวะครับผม ฮ้อนแปดเลยนะครับผมนะ เอาคือบ่ไปติดแอร์เท่านั้นเตี้ย จะไปติดได้จังไดบ้านเจ้าของไอ้ฝ้าก็บ่มีนะครับผมนะไปติด เปิดแอร์ แอร์มันก็ออกเบิดตัว ปึกเถี่ย <laughs> ก็บอกว่าบ้านเป็นสังกะสีบ้านเป็นสังกะสีเข้าใจบ่เด้อเนี่ย ฝ้าก็บ่มีนะครับผมนะแถมปองไอ้ ปองไม่ผู้อีกปองหูทอแขนพี่ มันจะเอาไดมาเย็น <laughs> โอ้ยข่อยไปซื้อไปแล้วไอ้หยังก็พัดลมไอน้ำนั่นนะครับผมนะ พอตื่นนอนมาเหนียวตัวเกอะนะครับผมนะเหนียวตัวอีหลีครับผมโอ้ยบ่คือจะกะเฮ็ดอีหยังมานะครับผมนะ ผ้าห่มข่อยนี่เหม็นอับเบิดนะครับผมนะ โอ้ยบ่คือครับผม <laughs> สรุปแล้วนะครับผมนะก็ได้ไปใช้อันพัดลมตัวห้างๆตัวเดิมนะครับอันรถไถนะครับพี่น้องไงแตกๆๆๆๆกันละครับผมนะ มันเป็นยังไงแล้วเนี่ยคือมันคือลีลาเถอะ ลูกเขียงคากแตกครับผมเอามาเตืบมาเตืบเลยแล้วลูกเขียงคาก <laughs> เอ้าสวยงามนะครับเนาะลูกเขียงคากตืบไป ตืบไป ตืบอีกครับผม อ๋อได้4 อัน หมดบ่เนาะอู้ยบ่ถึงครับผม บ้านเป็นหูบักแง่ข่อยจะไปติดแอร์เฮ็ดหยังล่ะเนี่ย <laughs> ติดไปเปิดไปมันก็เปียงไฟมันโดนนะจะก็ออกหูใดนะครับมันบ่เย็นก็ยัง ห้องออฟฟิศเด้อเดี๋ยวนี้ห่วย เวลาค่อยอัดคลิปค่อยก็ไปอัดพูนในทุ่งนาพุ่นนะครับผมนะ เขาเรียกว่าหาที่สงบสงบอัดเสียงนะครับเนาะ จนไทบ้านนี่เบิ่งนี่โอ้ยบ้าบ่มือก็เว้าแต่ผู้เดียวนะครับ <laughs> เอาแล้วไงจังหวะนี้โอ้ยไปเลิกเสาเลยครับพี่น้องนะบ่ไปต่อแล้วนะครับบ่เขาก็บ่เอานะครับผมนะเดี๋ยวค่อยมาล่ามือหลังนะครับเนาะ ไปพี่น้องให้แตก12,000เน้นๆไปเลยนะครับถึงโบนัสไม่เข้าก็แตก12,000ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ไปฮ้อนครับผมขอไปโตนน้ำสักหนึ่งทีก่อนนะครับผมนะ ไปแยกย้ายกันครับผม